สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาทำฟูรินค่ะ กระดิ่งลมญี่ปุ่นนะคะ หน้าตา shaker ฟูรินเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตัวด้านบนก็ใส่ของได้ ตัวด้านล่างก็ใส่ของได้นะคะ น่ารักน่ารักเลย หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นคำอวยพรภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะคะ ป้ายตัวนี้นะคะก็คือมีขายแยกลูกค้าสามารถหล่อออกมาเสร็จแล้วก็มาประกอบกับตัวด้านบน จะได้ชิ้นงานคนละอารมณ์กันเลย ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแกะกันเลยค่ะ มาผสมสีใส่ UV เรซินเพื่อตกแต่งกันก่อนนะคะ มีฟองอากาศนะคะ ใช้ปืนยิงแก๊สค่ะ ลน หลังจากนั้นก็ เท ตกแต่ง ลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่อบอยู่นะคะก็ มา ใส่สีลงไปในช่องของตัวป้ายนะคะ ใช้สีขาวค่ะ สีอะคริลิก นะคะจะใช้นิ้วเลย หลังจากนั้นก็รอแห้งนะคะ ตอนนี้ พื้นหลังที่เรา ตกแต่งใส่สีแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ค้าเตรียมเช็คกระบิดลงสีเรียบร้อยเป็นดอกซากุระใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ จะใช้ เม็ดไข่ปลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยเช็ดค่ะ เราก็จะเอา แม่พิมพ์ CSM นะคะ เอามาปิดค่ะ ใส่ UV เรซินลงไปตรงขอบนะคะ หลังจากนั้นเกลี่ยให้ทั่วและสม่ำเสมอค่ะ วางฝาลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็อบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ มาเจาะ ใส่น้ำ shaker กันค่ะ จริงๆต้องเจาะก่อนถึงจะ เอามาใส่ ของตกแต่งนะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีฝุ่นเจาะเข้าไป แต่แม่ค้าน่ะลืมทุกที ก็มาเจาะทีหลังตลอดเลย ใช้ UV Resin นะคะ ปิด รูที่เจาะค่ะ ส่วน ชิ้นนี้นะคะ แม่ค้าจะห้อย จุกห้อยค่ะ ก็ ใส่ลงไปเลย นั่นก็อบค่ะ ป้ายชิ้นนี้แห้งแล้วนะคะ ก็ เอาผ้าชุบ แอลกอฮอล์ทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็เช็ดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะห้อยคู่แบบนี้ ให้ชมก่อน นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ พวงกุญแจ ปึ๊บ อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้า เราต้องการที่จะห้อยคู่กับป้ายภาษาญี่ปุ่นเป็นความหมายดีๆแบบนี้นะคะเนี่ย ก็คือแบบที่2เนี่ย ต้องเคลือบ หน้าชิ้นงาน หน่อยนะคะหรือลูกค้าจะไม่เคลือบก็ได้ค่ะแต่แม่ค้านะชอบเคลือบเพื่อให้มันนูนสวยงาม จากนั้นก็อบค่ะ เงาวับเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอเปลี่ยน สายห้อยตัวนี้ เป็นตัวนี้แทน แบบที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ